ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ให้เราได้สำรวจชีวิตของตัวเราเองเป็นไปได้ไหมว่าหลายครั้งที่พระเจ้าไม่สามารถตอบคำอธิษฐานให้กับเราได้ก็เพราะเรายังสะสมความบาปเรามีความบาปบางอย่างที่เราไม่ได้สารภาพกับพระเจ้าและพระวจนะก็ฟันธงว่าความบาปนั้นเนี่ยแยกเราออกจากพระเจ้าความบาปนั้นกั้นเรากับพระเจ้าพระพักตร์ของพระเจ้าไม่สามารถทอแสงในชีวิตของเราได้พระหัตถ์ของพระเจ้าไม่สามารถยื่นมาช่วยเหลือชีวิตของเราได้พระกรรณของพระเจ้าไม่สามารถที่จะสดับรับฟังคำอธิษฐานของเราได้เพราะว่าบาปมันขวางกั้นอยู่บัดนี้ข้าพระองค์รู้แล้วข้าพระองค์จึงตัดสินใจที่จะสารภาพความผิดบาปของข้าพระองค์จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นคนกลางระหว่างข้าพระองค์กับพระบิดาสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำบนไม้กางเขนพระองค์ได้ทรงทำการยกบาปให้กับข้าพระองค์แต่ในทุกๆวันที่ข้าพระองค์ยังได้เผลอไปทำความบาปหรือแปดเปื้อนด้วยความบาปที่อยู่ในโลกใบนี้ข้าพระองค์อธิษฐานกับพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจว่าถ้าเราสารภาพบาปกับพระเจ้าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าทรงเที่ยงธรรมพระเจ้าจะทรงโปรดยกการอสัตย์การอธรรมออกไปจากชีวิตของเราบัดนี้ไม่ว่าจะเป็นความบาปใดที่ซ่อนเร้นอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์บาปที่ความคิดบาปที่คำพูดบาปที่การกระทำบาปที่ล่วง